ไป 2 ชั่วโมงเบิ่งผลประกอบการปูม้า นี่พี่น้อง บักใหญ่เลย มันๆ หลายๆ พี่น้อง พอได้กินอยู่ บ่ธรรมดาเด้ คันซื้อเขานี่ โอ้ ได้หลาย ได้หลายพี่น้อง หลายโลอยู่ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เมื่อยแล้ว บาดนี้ก็ยำกินสดๆ พี่น้อง ยำกินสดๆ โอ้ เมื่อคืนนี่ ช่วงพฤศจิกาพี่น้อง ปูมันเข้าช่วงนั้น บาดนี้แกะเป็นมียำกินสดๆ ปูกำลังมันนี่พี่น้อง มันกระดองนะ เนื้อเต็ม เอามาเฮาน็อกใส่ช่องฟรีซไว้เลย คือได้มาสดๆ นี่ ใส่ถุงสดๆ อัดเข้าช่องฟรีซไว้ มันก็สิสดพี่น้อง สูตรนะ นี่พี่น้อง ยำกิน อันนี้สิเอาไว้ลูกค้ามื้ออื่นพี่น้อง มื้อแลงสิไปไต้ให้ใหม่ มีออเดอร์แล้วพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักนะพี่น้อง มื้อแลงสิไปแล้ว มื้อเช้าสิทักหา กำลังปรุงปูม้าสดๆ กำลังตำบักพริกพี่น้อง ตำบักพริกยำปูม้า คักคักคัก บาดนี้ก็ยำกินสดๆ พี่น้อง ยำกินสดๆ โอ้ เมื่อคืนนี่ ช่วงพฤศจิกาพี่น้อง ปูมันเข้าช่วงนั้น บาดนี้แกะเป็นมียำกินสดๆ ปูกำลังมันนี่พี่น้อง มันกระดองนะ เนื้อเต็ม เอามาเฮาน็อกใส่ช่องฟรีซไว้เลย คือได้มาสดๆ นี่ ใส่ถุงสดๆ อัดเข้าช่องฟรีซไว้ มันก็สิสดพี่น้อง สูตรนะ นี่พี่น้อง ยำกิน อันนี้สิเอาไว้ลูกค้ามื้ออื่นพี่น้อง มื้อแลงสิไปไต้ให้ใหม่ มีออเดอร์แล้วพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักนะพี่น้อง มื้อแลงสิไปแล้ว มื้อเช้าสิทักหา แซ่บเลย นัว
กินปูนิ่มมั้ง
หวานใช่ปะ แซ่บเลย นัว
กินปูนิ่มมั้ง
หวานใช่ปะ พี่น้อง แซ่บๆ โตเขียวๆ กินยำนำกันพี่น้อง แซ่บๆ มา สดๆ โอ้โห ปูแข็งมากพี่น้อง ปูแก่น ปูแก่น ปูเนื้อสด ปูสดๆ คือหวานเด้อพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เอา ส่ำนี้ครับ แซ่บมาก